ธรรมชาติของคนน่ะ ธรรมชาติของคนก็ว่าวุ่นวุ่นวายอะไรปรุงแต่งอะไรสารพัดสารเพนะสารพันนะ หลายหลายหมื่นหลายหมื่นหลายแสนเรื่องเนาะ ธรรมชาติของคนถ้าจิตไม่สงบก็สารพัดสารเพสารพันที่จะคิดอดีตอนาคตวุ่นวายอะไรเห็นไหมจึงจึงต้องมามาระงับมาระงับดับดับความคิด ดับความคิดปรุงแต่งใช่ไหมสัพเพสังขารานิจจานะ ความเข้าไปสงบสังขาร เป็นสุขอย่างยิ่งเข้าใจไหม ดับดับสังขารความปรุงแต่งเหลือแต่อานาปานสติหายใจเข้าพุทโธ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 ปล่อยวางอ่ะอะ หรือปล่อยปล่อยวางปล่อยวางไอ้ เหลือแต่พุทโธสติสัมปชัญญะ อ่าเขาเรียกว่าเป็นตัวของตัวเอง เป็นเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญานะอ่า ใครทำสมาธิได้นี่ จะจะเรียกว่ามีประโยชน์มากนะ ไม่ว่าพระก็ดีไม่ว่าโยมก็ดี ใครที่ทำสมาธิได้ มีประโยชน์นะ มีประโยชน์กว่าทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างร่างกายของเรามันเหนื่อยใช่ไหมแต่ถ้าใจไม่เหนื่อยนั่นแหละ ไปเป็นสมาธิ ไปเป็นสมาธิเป็น เป็นตัวจริงของชีวิต สมาธิคือตัวจริงของชีวิต แล้วก็อีกอันหนึ่งก็วิปัสสนาวิปัสสนานะสำคัญวิปัสสนา วิปัสสนาจึงไม่ให้มีตัวกูของกูใช่ไหมไม่มีตัวเราของเราจึงบอกว่าเอาตัวกูของกูไว้โน่นนะตั้งขึ้นนะตัวเราของเราไม่มี เหลือแต่พุทธะนะ เหลือแต่พุทธะผู้รู้เออผู้รู้ผู้รู้คือผู้ตื่น ผู้เบิกบานนะพุทธพุทธะอ่าเรา ทุกคนต้องเข้าใจเนาะต้องเข้าใจนี่นะอ่าต้องเข้าใจพระพุทธเจ้า เอ่อท่าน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 อยู่ในป่าเกิดในป่า ตรัสรู้ที่ป่าอ่าปรินิพพานที่ป่าแสดงธรรมที่ป่านี้แล้วก็ เป็นตัวแทนของของพุทธเจ้านะมีต้นไม้อย่างนี้เอ่อเรียกว่าหลวงปู่มั่นนะ เอ่อยิ่งหลวงปู่มั่นนะอ่า ไม่ให้งมงายไม่ให้งมงายนะ ไม่ให้งมงายต้องกลับมาหาสติสัมปชัญญะ หา หาผู้ที่ว่า ละอัตตาตัวตน สติสัมปชัญญะ ละอัตตาตัวตนถ้าไม่ละถ้าไม่ละอัตตาตัวตนเราก็ไม่ต้องสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณใช่ไหม พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณไม่ได้ว่าอัตตาตัวตนนะ ไม่ได้ว่าอัตตาตัวตนไม่ได้ว่าเราว่าเขาว่าของเรา ว่าของใครนะ พุทธคุณธรรมคุณนั้นคือ ที่สุดแห่งธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ธรรมชาติที่บริสุทธิ์ก็จะมีอยู่ในทุกอนู ทุกอนูทุก กระเบียดนิ้วหรือว่าทุกดวงจิต เข้าใจไหม ทุกดวงจิต สมมติว่า กลางวันใช่ไหม กลางวันดวงอาทิตย์ขึ้นมาแล้วเนี่ยเห็นไหม กลางวันดวงอาทิตย์ขึ้นมาแล้วนี่ทำไมมันส่องโลกให้สว่างหมด ดวงเดียวส่องโลกให้สว่างหมด ก็เหมือนกันถ้าใจเราสงบ ถ้าใจเราทุกดวงสงบ มันก็ส่องสว่างให้กับตัวเอง เฉพาะตัวเราเอง ถึงญาติพี่น้องถึง ครอบครัวก็ได้ แต่ว่า มันก็มีอานิสงส์ มีอานิสงส์นะ มีอานิสงส์ของ ศีลสมาธิปัญญามีอานิสงส์ เป็นประโยชน์ สมมุติว่า คุณอ่ะคุณอยู่ด้วยกัน ครอบครัวของเรามีกี่คนสองคนขึ้นไปนะ สองคนสามคนขึ้นไป ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งที่รู้จัก การปฏิบัติธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า ยกตัวอย่างมีศีลห้านะ มีศีลห้า สามีมีศีลห้าภรรยามีศีลห้าสมบูรณ์บริบูรณ์ไหว้พระสวดมนต์เจริญเมตตาพรหมวิหาร มันจะทะเลาะกันไหม มันจะทะเลาะกันไหม เออมันมันจะถือทิฏฐิมานะไหม เออไม่ไม่ถือนะมันไม่ถือเพราะว่ามีที่พึ่ง มีที่พึ่งมีสรณะ ที่ที่ถือมานะทิฏฐิทะเลาะกันก็เพราะอันนี้แหละไม่ได้ปฏิบัติธรรม ไม่ได้กลับมาปฏิบัติธรรมมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมหรือว่าอานาปานสติหรือว่าการลดทิฏฐิมานะอัตตาตัวตน อย่าไปยิ่งยโส อย่าไปยิ่งยโสอย่าไปยิ่งพยองนะ มันเหนื่อยหมดถ้าขึ้นเขาอย่างนี้นะ ขึ้นสูงกว่านี้มันเหนื่อยหมดเหนื่อยเหมือนกัน มันเหนื่อยเหมือนกันนะ ถ้าไม่กินข้าวมันก็เหนื่อยเหมือนกันไม่หายใจตายเหมือนกันหมดเลย พระก็ดีผู้พูดก็ดี ถ้าไม่กินข้าวไม่ทานข้าวตายหมดเลยไม่หายใจตายหมดเลยเหมือนกันไหม เออเหมือนกันไหม เออมันเหมือนกันเกิดแก่เจ็บตายเพราะฉะนั้นเราจึงต้องเจริญพรหมวิหารนะ อืมเจริญพรหมวิหารธาตุดินน้ำลมไฟให้เจริญพรหมวิหาร คนใหม่ๆนะคน พวกพวกใหม่พวกคนใหม่ก็ ฝึกสมาธิเด็กๆก็มี นี่นี่ก็ต่ออายุให้อีกสิบปีทุกคนต่ออายุให้อีกสิบปี อะ ต่ออายุให้อีกสิบปีแต่ว่าลดความแก่ไม่ได้ อะ เออ มันมันลดไม่ได้ความแก่ลดไม่ได้แก่ทุกวันนะ ต่อต่ออายุให้อีกสิบปีหมายถึงว่าความดีนะ อายุของความดีมันมันจะ มันจะเจริญงอกงามเพราะ มันมันเป็นเพียงในเขาเรียกว่าทางผ่านเนาะ แต่ในปัจจุบันเป็นจุดยืนเป็นจุดยืนเป็นเป็นหน้าที่นะ หน้าที่ที่เราจะต้อง เขาเขาเรียกว่าส่วนรวมนะ อันนี้นี่ส่วนรวมเป็นเป็นส่วนรวมเป็นกิจกรรมส่วนรวมเขาเรียกว่า สาสามัคคีสามัคคีมิตรภาพเป็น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 ส่วนรวม ส่วนรวมก็มีอะไรบ้างสามองค์กรนะ หนึ่งชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็ ก็คือเรา เราเราเป็นผู้ที่ ที่ที่ทำหน้าที่เนาะ เราทุกคนเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ ทำทำหน้าที่ให้ให้ดีที่สุดที่ที่เราได้ทำ ที่เราได้ทำที่ ก็ที่ปัจจุบัน ที่ที่ปัจจุบันที่เรากำลัง จะจะเป็นผู้ที่ เสียสละ เป็นผู้ที่รับผิดชอบ เป็นผู้ที่มีความสุขเป็นผู้ที่มีสติมีสัมปชัญญะ เห็นไหม เราเราจะได้นะเราจะได้ ถึงถึงปีหน้า เราจะได้ถึงปีหน้าอะ ถึงถึงวันหน้าได้ถึงปีหน้านะ ปีนี้เหลือกี่วันอะยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเนี่ยปีนี้เหลือกี่วันเราจะได้ถึงปีหน้า พลังงานพลังงานของกายของใจนี้เราจะให้ถึงปีหน้า ฮะเออปีหน้าไม่ใช่ปีเดียวนะ ปีหน้าไม่ใช่ปีเดียว เป็นปีต่อไปอีก เป็นปีต่อต่อไปอีกเขาเรียกว่าอ่า มันมันต้องสร้างสรรค์ ต้องต้องสร้างสรรค์สันติสุขสันสันติธรรมสันติภาพสามัคคี เออเป็นเป็นสามัคคีเป็นสันติสุขสันติภาพ แล้วแล้วก็มิตรภาพ ไม่ได้เนาะ ถ้าถ้าขาดอย่างนี้แหละ ถ้าขาดอย่างนี้ก็หาความสุขไม่ได้ อยู่บ้านก็จะ ทะเลาะกันนะ อ่า อยู่บ้านก็จะมีมีอะไรที่ที่ไม่สงบอ่า ที่ที่ทำให้ขัดข้องหมองใจหรือว่า เอาเอาเอาแพ้เอาชนะ พอทิฏฐิมานะอัตตาตัวตน ตั้งตั้งแต่ สองคนขึ้นไป อยู่ในบ้าน แต่แต่ว่าอยู่ที่นี่อาตมาเห็นที่ที่เป็นพี่น้องกันในหลักสามัคคีนี้มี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 อยู่นะ นี่นี่นี่มาตรฐานก็ก็เป็นตัวอย่าง ก็เป็นตัวอย่างที่ ที่ที่เราได้ ได้มาร่วมกันนะได้ได้มาร่วมกันในในใน ในในกิจกรรมในวันนี้อ่าอ่า อ่าเป็น เป็นเป็นสิ่งที่ ที่ดีเอ่อเป็นสิ่งที่ที่มีประโยชน์อืม ก็ก็ทุกคนทุกคนอย่างนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ก็เสียสละก็ก็เสียสละก็ก็เป็นผู้ที่ตั้งมั่นในความดีมีมีมีคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มีกตัญญูกตเวทีทุกคนอยู่ที่นี่เอ่อเป็นเป็นผู้ที่ เอ่อ ให้ความเห็นถูกต้องก็เป็นถูกต้อง เอ่อเข้าใจถูกต้องเอ่อแต่แต่ว่าอันนี้มันก็ยังไม่เต็มร้อยเนาะ เอ่อมันยังไม่เต็มร้อยเอ่อ แล้วเรายังต้องเพิ่มนะ ต้องต้องเพิ่มไอ้ เรียกว่าสติปัญญาสติสัมปชัญญะปัญญาอ่า ทางทางการเสียสละการรักษาศีล การการภาวนาท่านท่านจึงท่านจึงท่านจึงไอ้กำหนดไว้ศีลห้าใช่ไหม ศีลห้าปกติของญาติโยมธรรมดาศีลศีลแปดของผู้อยู่วัดถือศีลของแม่ชีศีลสิบสามเณรศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดของพระนี่เห็นไหมตามลำดับกันก็ใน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 ศาสนาก็มี อริยบุคคลในโสดาสกทาคาอนาคาพระอรหันต์ก็ ก็มีอย่างนี้แหละเหมือนเหมือนคนคนเรียนหนังสือปริญญาตรีโทเอกอะไรอ่ะ มันมันมันมีมีระบบเนาะ ก็มีระบบนะมีระบบ ทีนี้ เชิญเชิญคนทำทางออกมาจะสาธุให้เนาะ สุดจุดทำทางนะ มนบไปไหนนะมนบมนบ
นกเดินทาง
ยืนยืนขึ้นนั่นแหละ ยืนยืนอย่างนั้นก็ได้ ยกยมสมยืนขึ้น
ยมสืบชนอยู่ข้างหลัง
ยมสืบมา เป็นลุกขึ้น พอพอประสิทธิ์นั้นเป็นคนพัฒนา ข้างล่าง อ่างน้ำตัดหญ้าตัดหญ้าไอ้ตัดตัดหญ้าที่ที่สระน้ำ ชั่วโมงเดียวก็เสร็จเนี่ย เพราะว่า คนงานตั้งเก้าคน เก้าเก้าเครื่อง ไม่ใช่ไม่ใช่เครื่อง อาจารย์บุญสืบนี่แหละอาจารย์บุญสืบ อันนั้นนั่นเออนั่นนะหนึ่งสอง อ่าอ่าสัตว์ ขอให้สาธุให้ให้จุดทำงานทำทาง
สาธุ สาธุ สาธุ
ก็ก็ก็ทำทางที่ที่เราเดินสบายนะ